ตอนที่ หกร้อยสี่สิบเก้า เมื่อหันเซินคิดถึงหลักเกณฑ์การเลือกวิญญาณอสูรมาใช้กับอัญมณี เขาก็คิดว่าผลึกพลังชีวิตก็อาจจะต้องใช้หลักการเดียวกันหรือเปล่า มอนสเตอร์ทุกตัวใน God Sanctuary เขตหนึ่งรวมถึงมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดจะไม่ได้มีธาตุพลัง ดังนั้นเขาเลยสามารถกินผลึกพลังชีวิตของมันได้โดยตรง แต่เมื่อมาถึงที่ God Sanctuary เขตสอง มอนสเตอร์ขั้นสุดยอดแต่ละตัวจะมีธาตุของตัวเองอยู่ นั่นหมายความว่าการจะกินผลึกพลังชีวิตอาจจะต้องใช้วิธีการที่แตกต่างออกไป แน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่ข้อสงสัยของหานเซิน ซึ่งตัวเขาเองก็ยังไม่รู้แน่ชัดเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ถ้ามันเป็นความจริง นั่นหมายความว่าหานเซินจะต้องมีพลังธาตุที่หลากหลายกว่านี้ ถึงจะกินผลึกพลังชีวิตจนสามารถวิวัฒนาการเป็นผู้เป็นเลิศได้ แต่เมื่อลองคิดดูแล้ว หานเซินก็สงสัยอยู่ว่าเขาต้องทำยังไงถึงจะมีร่างกายธาตุไฟได้ เพราะถึงเขาจะฝึกกายหยก แต่เขาก็ไม่ได้รับพลังน้ำแข็งมาแต่อย่างใด ดังนั้นตอนนี้ร่างกายของเขาก็ยังไม่เป็นธาตุไหน ส่วนศาสตร์ตนเสวียนก็ไม่มีธาตุ มันแค่ทำให้ตัวของเขามีกลิ่นหอมๆ ที่สำคัญหานเซินยังไม่เคยได้ยินมาว่ามอนสเตอร์ใน God Sanctuary เขตสองมันมีพลังธาตุด้วย ปวดหัวจริง หันเซินกุมขมับ แม้จะยังไม่รู้อะไรเพิ่มเติม แต่หันเซินก็ตัดสินใจกลับไป God Sanctuary ก่อน ตอนนี้หันเซินต้องการสร้างวิญญาณอสูรขั้นสุดยอดขึ้นมา ถ้าเขาได้อาวุธที่ทรงพลังมาแล้ว การจะฆ่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดเพื่อหาผลึกพลังชีวิตก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปสำหรับเขา เราต้องไปหาวิญญาณอสูรที่เป็นทีเร็กซ์ธาตุไฟมา เพื่อเพิ่มโอกาสสำเร็จให้สูงที่สุด แต่ว่ามอนสเตอร์ที่ต่ำกว่าขั้นสุดยอดมันไม่มีธาตุ งั้นเราก็แค่หาวิญญาณอสูรทีเร็กซ์มาก็พอ หานเซินลองเช็ควิญญาณอสูรทั้งหมดที่เขามี แต่เขาก็ไม่พบวิญญาณอสูรที่ใกล้เคียงกับทีเร็กซ์เลย การจะหาล่าด้วยตัวเองเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจค้นหาในบอร์ดซื้อขายในอินเทอร์เน็ต เขาต้องการหาซื้อวิญญาณอสูรที่ใกล้เคียงกับทีเร็กซ์ วิญญาณอสูรของทีเร็กซ์หาได้ยากและมีขายน้อยมาก หลังจากที่ใช้เวลาค้นหาอยู่นาน ในที่สุดเขาก็เจอคนที่ขายวิญญาณอสูรทีเร็กซ์ มันคือทีเร็กซ์ขนาดใหญ่ ตัวสีขาวเหมือนกับหิมะ มันคือมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ที่ล่าได้ในภูเขาหิมะที่ไหนสักแห่ง หลังจากที่หันเซินเห็นมัน เขาก็ต้องล้มเลิกความคิดที่จะขอซื้อมันทันที แม้เขาจะคิดว่ามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่มีธาตุ แต่เขาเห็นว่ามันชื่อวิญญาณอสูรทีเร็กซ์เหมัน เขาจึงไม่คิดว่ามันน่าจะเข้ากันได้กับอัญมณี เขาเลยไม่อยากเสี่ยง ที่สำคัญวิญญาณอสูรดวงนี้เป็นวิญญาณอสูรประเภทชุดเกราะ ถึงเขาจะต้องการชุดเกราะขั้นสุดยอดอยู่ไม่น้อย แต่ตอนนี้เขาต้องการอาวุธมากกว่า ถ้าเขาไม่มีอาวุธที่แข็งแกร่งพอจะแทงทะลุเกล็ดหนาๆของพวกมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดได้ มันก็ไร้ความหมาย หานเซินเห็นวิญญาณอสูรทีเร็กซ์ถูกโพสต์ขายอยู่หลายดวง แต่ก็ไม่มีประเภทอาวุธเลย มีบางดวงเป็นวิญญาณอสูรเปลี่ยนร่าง อืม เราไม่ต้องการวิญญาณอสูรเปลี่ยนร่าง ถ้าเปลี่ยนร่างเราจะใช้วิชาไม่ได้ แม้ระดับความแข็งแกร่งตอนเปลี่ยนเป็น ที เร็กซ์ จะสูงขึ้นมา แต่ถ้าใช้วิชาไม่ได้ เผลอๆพลังการต่อสู้จะลดลงซะอีก แม้จะเจอวิญญาณอสูรเปลี่ยนร่าง แต่หานเซินก็ยังไม่สนใจมัน เขาไม่สามารถหาวิญญาณอสูรที่เหมาะได้ ดังนั้นเขาเลยไม่อยากจะหาข้อมูลต่อไปแล้ว เขาเริ่มคิดว่าอาจจะใช้มันกับวิญญาณอสูรชุดเกราะเลือดศักดิ์สิทธิ์แทน จริงด้วย เราเคยไปล่ามังกรเกล็ดแดงกับอีตงมู่นี่ มันดูเหมือนกับทีเร็กซ์เลย บางทีมันอาจจะให้วิญญาณอสูรทีเร็กซ์ประเภทอาวุธก็ได้นะ หลังจากที่นั่งคิดอยู่นาน เขาก็นึกเรื่องนี้ขึ้นมาได้ มังกรเกล็ดแดงเป็นชื่อที่อีตงมู่ตั้งให้มัน มันเป็นมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ที่ดูเหมือนกับทีเร็กซ์ ในตอนที่ต่อสู้กับมันครั้งนั้น มันเปลี่ยนเป็นโหมด Berserk ทำให้หานเซินกับอีตงมู่ต้องวิ่งหนี แต่ตอนนี้เขามีหน้าไม้นกยูงอยู่ เขาสามารถล่ามันได้อย่างไม่ยากเย็น ถ้าเขาได้วิญญาณอสูรของมันมาก็จะเป็นอะไรที่วิเศษมาก แต่ถึงจะไม่ได้ ยังไงการฆ่ามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ได้ก็เป็นเรื่องที่คุ้มค่าเสมอ เนื่องจากเขาไม่ได้ติดต่อกลับไปที่บ้านนานแล้ว เขาจึงใช้โอกาสนี้โทรไปที่บ้านและพูดคุยกับแม่ของเขา พวกเขาคุยกันหลายเรื่อง แต่หลักๆจะเป็นเรื่องความเป็นอยู่ของครอบครัว การเรียนของหันเหยียนเป็นไปอย่างราบรื่น เธอเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ เธอมีเพื่อนที่โรงเรียนรอยัลเป็นจำนวนมาก การที่เธอเติบโตและเข้ากับคนอื่นได้ดีแบบนี้ มันทำให้หันเซินรู้สึกมีความสุข เขาไม่ต้องการให้หันเหยียนรู้สึกโดดเดี่ยว เพราะเขาเองก็ไม่สามารถอยู่ดูแลเธอได้ตลอด การที่เธอดูมีความสุขกับชีวิตในโรงเรียนถือเป็นเรื่องที่น่ายินดี พวกเขาคุยกันประมาณหนึ่งชั่วโมง ก่อนที่หันเซินจะวางสายไป การคุยกับครอบครัวเป็นเรื่องที่ไม่สามารถทำได้ ทหารบนยานแดฟเน่จะไม่อนุญาตให้โทรหาคนนอก เหตุผลที่หันเซินสามารถทำได้ ก็เพราะเขามีจีเหยียนหรันอยู่ ตอนนี้หันเซินรู้แล้วว่าทุ่งน้ำแข็งอยู่ส่วนไหนของ God Sanctuary เขตสอง ส่วนแม่ของเขาอยู่ที่เมืองซัฟไฟร์ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ไกลออกไปทางตะวันตก มันไกลเกินกว่าที่เขาจะเดินทางไปเยี่ยมเธอได้ ตามแผนที่ที่เขาได้รับมา เมืองซัฟไฟร์อยู่ไกลออกไปเป็นล้านไมล์ ซึ่งระหว่างทางก็มีพื้นที่อันตรายจำนวนมาก แม่ของหันเซินกำลังฝึกวิชาระดับ S Holy Angel อยู่ ที่หันเซินไม่ได้สอนศาสตร์ตงเสวียนให้แม่และน้องของเขา ก็เพราะว่าตัวเขาเองก็ยังฝึกไม่สำเร็จ เขาไม่รู้ว่ามันจะมีผลเสียอะไรหรือเปล่า เขาจะต้องเรียนรู้มันด้วยตัวเอง ก่อนที่เขาจะตัดสินใจสอนให้ครอบครัวทีหลัง สำหรับแม่ของเขา หันเซินยังไม่มีแผนที่จะไปเยี่ยมเธอ เขาไม่คิดว่าเขาจะสามารถเดินทางไปได้ไกลขนาดนั้น การเดินทางเป็นล้านไมล์เป็นเรื่องที่เกินไป เขาไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลามากแค่ไหน หันเซินได้สั่งห้ามแม่ของเขาจากการออกไปล่ามอนสเตอร์แล้ว เขาให้เงินเธอเพียงพอต่อการซื้อเนื้อมากิน เพื่อเก็บ Geno Point ซึ่งเมืองซัฟไฟร์เป็นเมืองขนาดใหญ่ที่มีมนุษย์ที่แข็งแกร่งปกครองอยู่ แม้จะหาซื้อเนื้อระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ แต่สำหรับเนื้อระดับอื่นนั้นไม่ใช่ปัญหา ด้วยเงินที่หันเซินให้ไป แม่ของเขาสามารถซื้อเนื้อกินจนเก็บ Geno Point เต็มได้แบบสบายๆ หลังจากกลับมาที่ God Sanctuary แล้ว หันเซินก็เตรียมตัวสำหรับการออกไปล่ามังกรเกล็ดแดงทันที เขาต้องการวิญญาณอสูรของมันมาก หันเซินทิ้งจิ้งจอกสีเงินไว้ที่ปราสาทคริสตัล ถ้าเขาเอามันไปด้วย มังกรเกล็ดแดงคงจะหนีไปตั้งแต่ก่อนที่หันเซินจะเข้าไปถึงตัวมันได้ หันเซินไม่กล้ากลับไปที่เมืองเทพธิดา เพราะเขากลัวที่จะไปเจอกับหวังอีฮัง ถ้าความซวยของหวังอีฮังส่งผ่านมาถึงเขาได้ เขาก็คงจะไม่ได้วิญญาณอสูรที่เขาต้องการแน่ ดังนั้นเขาต้องป้องกันเอาไว้ก่อน ตอนที่หกร้อยห้าสิบ นี่เป็นโชคร้ายสำหรับฮันเซน เมื่อเขารู้สึกกลัวอะไรสักอย่าง เขาก็มักจะต้องเจอกับสิ่งนั้น ขณะที่ฮันเซนกำลังปีนเขา เขาก็เห็นหวังอีฮังกำลังต่อสู้กับ monster อยู่ที่นั่นพอดี เมื่อหวังอีฮังเห็นฮันเซน เขาก็ดูประหลาดใจมาก เขายิ้มออกมาอย่างมีความสุข เขารีบจัดการ monster ที่เขากำลังต่อสู้อยู่ให้เสร็จ จากนั้นเขาก็วิ่งมาหาฮันเซนและถามอย่างตื่นเต้น น้องหาน นายมาหาฉันเหรอ เอ่อ ใช่ ใช่แน่นอน ฮันเซนไม่รู้ว่าควรจะตอบยังไง เขาเลยเอออไป เขารู้สึกว่าดวงเริ่มแย่ลงตั้งแต่มาพบกับหวังอีฮัง น้องหาน นายเคยได้ยินข่าววงในของสหพันธ์บ้างไหม มันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก ฉันยังช็อกเลยหลังจากที่ได้ยิน หวังอีฮังลดเสียงลงราวกับว่าเขากำลังพูดเรื่องลับๆ มีเรื่องใหญ่อะไรเกิดขึ้นเหรอ อเล็ก ฮันเซนไม่ค่อยได้ให้ความสนใจเรื่องของสหพันธ์ดวงดาวเท่าไหร่ แต่เขาก็ถามไปตามมารยาท ตอนนี้มีแค่สมาชิกระดับสูงของสหพันธ์ และก็พวกอาวุโสตระกูลใหญ่เท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ได้รับการยืนยันแล้ว มันจะถูกประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเวลา หวังอีฮังหยุดชั่วครู่ เขาเอาปากมาใกล้ๆหูของฮันเซน มีคนฆ่า monster นั้นใน God Sanctuary เขตหนึ่งได้ monster อะไร ฮันเซนสั่นไปทั้งตัว ก็ monster ที่เหนือกว่าระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ เหมือนพวกเขาจะเรียกมันว่า monster ขั้นสุดยอด เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้คนระดับสูงของสหพันธ์ช็อกมากเลยนะ หวังอีฮังพูดด้วยเสียงเบาๆ หลังจากที่ฮันเซนได้ยินเรื่องนั้น เขาก็รู้สึกโล่งอก เนื่องจากตอนนี้มนุษย์พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ยอดฝีมือใน God Sanctuary เขตหนึ่งก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขารู้อยู่แล้วว่าสักวันเรื่องนี้จะต้องเกิดขึ้น มันแค่ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น ใครเป็นคนฆ่า monster ขั้นสุดยอดได้ แล้วเขาทำยังไง ฮันเซนถามหวังอีฮัง ดูเหมือนว่าจะเป็นผู้หญิงที่ชื่อว่าจีชิงจากตระกูลจี นายน่าจะมีศักดิ์เป็นพี่เขยของเธอ แต่เธอก็ไม่ใช่ลูกสาวของจียัวเจินหรอกนะ สำหรับครอบครัวนายแล้ว เธอก็ถือว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกับจีเหยียนหรัน แต่ดูเหมือนเธอจะมีพรสวรรค์ที่สูงยิ่งกว่าจีเหยียนหรันมาก ตอนนี้พวกระดับสูงต่างเรียกเธอว่าความหวังใหม่ หวังอีฮังหยุดพูดชั่วครู่ ตอนนี้รอยยิ้มของเขาจางลงไป เขาพูด แต่การที่เธอฆ่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดได้ ก็ไม่ใช่เพราะพรสวรรค์ของเธอ หรืออิทธิพลของจียัวเจิน แต่เป็นเพราะได้ตระกูลหวัง หลิน และเสวียช่วยด้วย พวกเขาจ้างยอดฝีมือถึงสามร้อยคน ดูเหมือนยอดฝีมือพวกนั้นจะยังไม่ได้วิวัฒนาการ แต่พวกเขาเก็บ Geno Point ได้เต็มทุกคนแล้ว น่าเสียดายมากที่เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นใน God Sanctuary เขตสองได้ยากมาก สำหรับที่นี่การจะต่อสู้กับมอนสเตอร์พวกนั้นก็คงจะต้องวิวัฒนาการเป็นผู้เป็นเลิศก่อน ซึ่งคนที่วิวัฒนาการเป็นผู้เป็นเลิศแล้ว พวกเขาก็มักจะออกจากที่นี่ทันที ไม่งั้นร่างกายของเขาก็จะปนเปื้อน หวังอีฮังถอนหายใจ หันเซินดูจะสับสนมาก เขาถาม ทำไมคนพวกนั้นถึงได้ยอมเสี่ยงชีวิตขนาดนั้น พวกเขาได้อะไรตอบแทน แล้วทำไมจีชิงถึงได้ผลงานและชื่อเสียงไปคนเดียว เธอเป็นคนที่พบมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดที่บาดเจ็บ และเธอก็เป็นคนโจมตีปลิดชีวิตมอนสเตอร์ขั้นสุดยอด ส่วนคนอื่นเป็นคนที่ตระกูลจีจ้างมาเพื่อช่วยเหลือเท่านั้น ซึ่งพวกเขาก็ได้รับค่าตอบแทนตามสัญญาที่ตกลงกันไว้ หลังจากพูดจบ หวังอีฮังก็ลดเสียงลงอีกครั้ง เขาพูด ด้วยเรื่องนี้ดูทรงแล้วจียูเจินมีโอกาสสูงมากที่จะได้เป็นประธานสหพันธ์ดวงดาวคนต่อไป คงไม่มีใครกล้ามีปัญหากับตระกูลจีที่ฆ่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดได้อย่างแน่นอน หลังจากที่พวกเขาทำได้ครั้งหนึ่งแล้ว แน่นอนว่าพวกเขาคงจะสามารถทำมันได้อีก หันเซินพยักหน้า เขารู้ดีว่าการเริ่มทำอะไรใหม่เป็นเรื่องที่ยากมาก หลังจากที่ฆ่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดตัวแรกอย่างยากลำบาก มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วว่าพวกเขาจะฆ่าตัวต่อไปได้เมื่อไหร่ แต่ยังไงพวกเขาก็คงจะทำได้ในอีกไม่นาน จีชิงได้วิญญาณอสูรขั้นสุดยอดหรือเปล่า ใช่ ดูเหมือนว่าจะเป็นชุดเกราะ นั่นเป็นเหตุผลที่จีชิงถูกเรียกว่าความหวังใหม่ ด้วยเกราะแบบนั้น God Sanctuary เขตหนึ่งคงจะเหมือนสนามเด็กเล่นของจีชิง หวังอีฮังมองตาหันเซินเขาพูดต่อ โอ้ ใช่ ลืมไปเลย แล้วนายมาหาฉันด้วยเรื่องอะไร ผมจะมาล่ามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์เบอร์เซิร์กบนภูเขานี้ ถ้าอเล็กว่างก็มาด้วยกันได้ หันเซินพูด เขาไม่อยากจะปฏิเสธหวังอีฮัง เพราะเขาอุตส่าห์เอาเรื่องลับๆแบบนี้มาเล่าให้ฟัง เยี่ยมเลย การฆ่ามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์เบอร์เซิร์กเป็นงานอดิเรกของฉันเลย หวังอีฮังดีใจเหมือนกับเด็กๆ พวกเขาทั้งสองคนเดินลุยเข้าไปในภูเขา หันเซินปีนขึ้นเขาไปอย่างระมัดระวัง เขายังไม่ลืมว่าเขาเคยเจอมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดที่ดูเหมือนเต่าแถวๆนี้ ถ้าพวกมันยังอยู่แถวนี้ หันเซินก็ต้องระวังตัวให้มาก เพราะพวกมันมีถึงเก้าตัว ไม่นานนักหานเซินก็มาถึงจุดที่เขาเคยพบกับมังกรเกล็ดแดง เขาค่อนข้างแปลกใจที่เขาเดินทางมาถึงที่นี่ได้อย่างราบรื่นผิดปกติ มังกรเกล็ดแดงยังไม่ได้ทิ้งที่นี่ไป เขาเห็นด้วยสัมผัสที่ทรงพลังของเขาว่ามันกำลังพักผ่อนอยู่ภายในหุบเขา มังกรเกล็ดแดงดูเหมือนจะแตกต่างไปจากที่เขาเห็นครั้งแรกนิดหน่อย ตอนนี้เกล็ดสีแดงของมันดูเหมือนกับคริสตัล เมื่อมองจากระยะไกลมันดูเหมือนกับรูปปั้นที่แกะสลักจากทับทิม มันดูสวยงามมาก เจ้านี่ไม่ใช่เล่นๆเลยนะ หวังอีฮังสูดลมหายใจเข้าลึกหลังจากที่เห็นมังกรเกล็ดแดง หันเส้นหัวเราะ เขาหันมามองหวังอีฮัง อเล็ก ผมขอให้คุณช่วยอะไรสักอย่าง ถ้าคุณทำได้ ผมอยากให้คุณไปดึงความสนใจมัน หลังจากที่ผมฆ่ามันได้แล้ว ผมจะให้เนื้อครึ่งหนึ่งกับคุณ ตกลง หวังอีฮังพยักหน้า เขาเรียกวิญญาณอสูรออกมาแล้ววิ่งเข้าไปหามังกรเกล็ดแดง พร้อมกับส่งเสียงร้องลั่นไปตลอดทาง เขาไม่ได้วิ่งเข้าไปใกล้มันมากนัก เขาหยุดในระยะที่พอเหมาะ จากนั้นเขาก็หาก้อนหินขว้างไปที่มอนสเตอร์ มังกรเกล็ดแดงดูจะหัวร้อนขึ้นมาทันที มันวิ่งตรงเข้าไปหาหวังอีฮังด้วยความโกรธ หวังอีฮังล่อให้มังกรเกล็ดแดงวิ่งวนแถวแถวยอดเขา หันเซินได้วิญญาณอสูรนกยูงเนตรมรณะออกมา จากนั้นเขาก็บรรจุขนอีกาที่เหลือทั้งเจ็ดเส้นลงไป มังกรเกล็ดแดงเป็นมอนสเตอร์ที่ผิวหนังแข็งมาก แถมมันยังอยู่ในโหมด berserk ดังนั้นผิวหนังของมันจึงแข็งกว่ามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ทั่วๆไปมาก ถึงเขาจะใช้ขนอีกายิงก็ตาม แต่หันเซินก็เกรงว่าอาจจะทำความเสียหายได้ไม่หนักหน่วงพอ ดังนั้นหันเซินเลยคิดว่าจะเล็งไปที่ดวงตาสีแดงของมัน เนื่องจากมังกรเกล็ดแดงไม่ใช่มอนสเตอร์ขั้นสุดยอด มันไม่เหมือนกับทีเร็กซ์ตัวก่อนหน้านี้ เขาเชื่อว่าสามารถยิงเข้าไปที่ตามันได้โดยตรง และอาจทะลุไปถึงสมอง หันเซินกำลังหาจุดเหมาะๆบนภูเขา ขณะที่เขากำลังรอให้หวังอีฮังล่อมอนสเตอร์เข้ามาใกล้อีกนิด ขณะที่มังกรเกล็ดแดงกำลังวิ่งวนไปวนมาอยู่แถวยอดเขา หวังอีฮังก็ส่งเสียงร้องตะโกน วิ่ง หวังอีฮังกรีดร้อง เขาทำมือบอกให้หันเซินรีบหนีไป ดูเหมือนจะมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น หัวใจของหันเซินเริ่มเต้นรัว เขากำลังคิดถึงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย หวังว่าจะไม่เกิดเรื่องร้ายๆอีกนะ ตอนที่หกร้อยห้าสิบเอ็ด หันเซินมองเห็นว่าด้านหลังหวังอีฮังมีมังกรเกล็ดแดงกำลังมาจากยอดเขา เห็นได้ชัดว่ามันไล่ตามเขามา แต่ดูเหมือนมันจะไม่เหมือนการไล่ปกติ ดูแล้วมันไม่น่าจะใช่ อีกไม่กี่วินาทีต่อมา หันเซินก็ต้องอึ้ง เมื่อเขาเห็นว่าด้านหลังมังกรเกล็ดแดงมีมอนสเตอร์อีกตัว มันเป็นมอนสเตอร์ที่มีลักษณะเหมือนกับช้างขนาดใหญ่ ตัวของมันเหมือนกับโครงกระดูก ถ้าเทียบขนาดกับช้างตัวนี้แล้ว มังกรเกล็ดแดงดูเหมือนจะเป็นแค่ขนมขบเคี้ยวของมัน ช้างใช้งวงของมันฟาดมังกรเกล็ดแดงที่กำลังวิ่งหนี จากนั้นมันก็ใช้งวงยกมังกรเกล็ดแดงขึ้นมาทั้งตัว แล้วก็เอาเข้าปากไป แม่เจ้าโว้ย หันเซินสบถออกมา จากนั้นเขาก็รีบวิ่งหนีทันที หวังอีฮังคือคนที่เกิดมาพร้อมกับความซวยจริงๆ แม้แต่ตอนนี้เขาก็ยังเรียกมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดมาได้ หันเซินเริ่มรู้สึกเสียใจแล้วที่เขาไม่ได้ตัดสินใจมาล่ามังกรเกล็ดแดงคนเดียว ไม่งั้นเขาคงจะมีโอกาสได้วิญญาณอสูร ยังโชคดีที่ช้างมันกำลังสนุกกับการเคี้ยวร่างของมังกรเกล็ดแดง ซึ่งมันทำให้หันเซินและหวังอีฮังมีเวลามากพอที่จะหนีได้ อเล็ก ผมมีคำถามอยากจะถามคุณ หันเซินกำลังหอบ พวกเขาเพิ่งหนีมาถึงจุดที่น่าจะปลอดภัย เรื่องอะไรล่ะ หวังอีฮังหอบหนักยิ่งกว่าหันเซิน ปกติคุณออกล่าด้วยตัวเองยังไง หันเซินถาม หวังอีฮังเป็นเหมือนกับแม่เหล็กที่ดึงดูดมอนสเตอร์ที่น่ากลัวเข้ามา แม้จะเริ่มจากการล่ามอนสเตอร์ระดับล่างๆ แต่สุดท้ายเขาก็จะดึงดูดมอนสเตอร์ที่น่ากลัวเข้ามา ดังนั้นสำหรับหันเซินแล้ว เขารู้สึกแปลกใจที่หวังอีฮังยังมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ น้องหาน ฉันต้องขอสารภาพ ยากมากที่ฉันจะฆ่ามอนสเตอร์ด้วยตัวเอง แม้ฉันจะล่ามอนสเตอร์ได้ แต่ก็ไม่เคยได้วิญญาณอสูรเลยสักครั้ง การที่ฉันมาถึงทุกวันนี้ได้ ฉันต้องให้คนอื่นคอยช่วย หวังอีฮังหน้าแดง เขายอมรับความจริงที่น่าอับอาย หันเซินไม่รู้ว่าจะตอบกลับไปยังไงดี โชคดีที่หวังอีฮังเป็นคนตระกูลหวัง ไม่งั้นเขาก็คงจะใช้ชีวิตได้อย่างยากลำบากมาก มันแย่ยิ่งกว่าหันเซินตอนอยู่ใน God Sanctuary เขตหนึ่งซะอีก โอกาสรอดชีวิตของเขาต่ำมากๆ การที่ยอดฝีมืออย่างหวังอีฮังต้องให้คนอื่นคอยช่วย เป็นเรื่องที่น่าอนาถมาก มันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาด เพราะหวังอีฮังคือคนที่มีพรสวรรค์มากคนหนึ่ง ถ้าหันเซินไม่มีหน้าไม้นกยูง ถ้าสู้กันจริงๆ หันเซินก็คงจะเอาชนะเขาได้ไม่ง่ายนัก หวังอีฮังเกือบจะเก่งเท่าคุยเลยด้วยซ้ำ มันน่าเสียดายที่เขาขาดความมั่นใจที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้า แบบนี้เป็นไงอเล็ก ผมจะจัดตั้งทีมขึ้นมาเพื่อล่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอด ถ้าคุณสนใจ ผมจะรับคุณเข้าทีม แต่ถ้าคุณต้องการเข้าทีม คุณต้องเซ็นสัญญาก่อน ซึ่งในสัญญามันกำหนดไว้ว่า คุณต้องฟังคำสั่งของผมทุกอย่าง หันเซินพูดกับหวังอีฮัง แม้หวังอีฮังจะเป็นคนที่ดวงซวย แต่หันเซินก็คิดว่าความสามารถในการดึงดูดมอนสเตอร์ของเขาเป็นประโยชน์ต่อทีมมาก แต่หันเซินก็ต้องหาทางทำให้หวังอีฮังรอดชีวิตในการต่อสู้กับมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดให้ได้ น้องหาน หวังอีฮังกระโดดไปยืนอยู่ต่อหน้าของหันเซิน เขาจับมือของหันเซิน แล้วก็เอามันมาวางตรงหน้าอกของเขา จากนั้นเขาก็เริ่มร้องไห้ เขารู้สึกซาบซึ้งมากจนพูดอะไรไม่ออก อเล็ก ถ้าคุณมีเรื่องอะไรอยากพูดก็พูดออกมาได้เลย หันเซินรีบดึงมือของเขากลับมา แต่นี่ก็เป็นอีกครั้งที่หวังอีฮังไม่ยอมปล่อยมือของหันเซิน เขาพูดอย่างกระตือรือร้น น้องหาน นายเป็นยิ่งกว่าน้องแท้ๆของฉันเสียอีก นายเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่เห็นคุณค่าในตัวฉัน สำหรับฉัน นายคือพระอาทิตย์ นายทำให้โลกของฉันสว่างสดใส หวังอีฮังรู้สึกซึ้งใจมาก แม้เขาจะไม่ค่อยได้สู้มากนัก เนื่องจากเขาเป็นคนที่ดวงซวยสุดๆ แต่ด้วยความสามารถในการดึงความสนใจมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดของเขาเป็นประโยชน์ต่อฮันเซินสำหรับหวังอีฮังแล้ว นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เขารู้สึกว่าตัวเขามีประโยชน์ ตระกูลหวังช่วยเขามามาก พวกเขาหาทุกอย่างมาให้หวังอีฮัง แต่ก็ไม่เคยพาหวังอีฮังออกไปล่าด้วยเลย เพราะความซวยของเขาจะส่งผลเสีย เมื่อหวังอีฮังออกล่าด้วยตัวเอง การเดินทางของเขาก็ไม่ได้ราบรื่น หลังจากที่ฆ่ามอนสเตอร์ไปไม่กี่ตัว ก็จะมีมอนสเตอร์ที่น่ากลัวมาต้อนรับเขาทุกครั้ง นี่เป็นครั้งแรกเลยที่มีคนมาชวนเขาเข้าร่วมทีม ตอนนี้หันเซินต้องการเขาจริงๆ หวังอีฮังฝันมาตลอดว่าอยากเจอคนที่ต้องการเขา และในที่สุดตอนนี้เขาก็ได้รับโอกาสสักที เรียบร้อย นี่เป็นสัญญาที่ผมเขียนขึ้นมา คุณลองเอามันไปดูก่อน เงื่อนไขมันอาจจะยุ่งยากไปนิด แต่การล่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดไม่ใช่เรื่องง่ายๆ หันเซินเอาสัญญาให้หวังอีฮังดู หันเซินคิดเรื่องสัญญาแบบนี้มาตั้งนานแล้ว เขาเตรียมสัญญานี้ไว้ให้ควีนดู แต่เนื่องจากเธอกำลังยุ่งอยู่ในช่วงนี้ ตอนนี้หันเซินคิดว่าหวังอีฮังคือคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะมาเป็นสมาชิก หวังอีฮังดูมันอย่างละเอียด จากนั้นเขาก็เซ็นมันทันที เงื่อนไขหลักๆของสัญญาก็คือต้องทำตามคำสั่งของหันเซิน มันดูเป็นเงื่อนไขที่ไม่ค่อยยุติธรรมกับสมาชิกเท่าไหร่ เนื่องจากไม่มีอำนาจตัดสินใจ แต่ในส่วนการแบ่งผลประโยชน์นั้นค่อนข้างยุติธรรม หันเซินมีความสุขมากที่ได้เห็นแบบนั้น เขาเก็บสัญญากลับมา จากนั้นเขาก็เซ็นมัน แล้วก็เอาฉบับก๊อปปี้ส่งให้กับหวังอีฮัง อเล็ก ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป คุณคือส่วนหนึ่งของทีมผมแล้ว หันเซินยิ้มให้หวังอีฮัง หวังอีฮังรู้สึกตื่นเต้นมาก เขาถาม หัวหน้า แล้วทีมของเรามียอดฝีมือทั้งหมดกี่คนแล้ว อืม มีแค่สองคน คุณกับผม หันเซินคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีกว่า ถ้าจะไม่โกหกสมาชิกในทีม การจะหาคนเก่งที่ไม่ได้สังกัดอยู่ในกองกำลังหรือทีมไหนเป็นเรื่องที่ยาก ตอนนี้เขาโชคดีมากที่ได้คนมีฝีมืออย่างหวังอีฮังมาร่วมทีม แม้จะมียอดฝีมือเก่งๆที่เป็นนักล่าเดี่ยวอยู่มากมาย แต่ปกติแล้วพวกเขามักจะรับคำชวนจากกลุ่มใหญ่ๆเท่านั้น มันยากมากที่จะมีคนมายอมเข้ากับหานเซินที่ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น หวังอีฮังไม่ได้สนใจเรื่องนั้น จริงๆเขาก็อยากจะช่วยหานเซินเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ จากนั้นเขาก็พูด หัวหน้า ฉันรู้จักคนคนหนึ่ง เขาเป็นยอดฝีมือที่เก่งมาก เขาเป็นเพื่อนของฉันเอง เราควรจะชวนเขามาร่วมทีมไหม เขาเป็นใคร หันเซินยังรู้สึกว่าคำว่ายอดฝีมือเก่งๆมันคลุมเครือ การล่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดใน God Sanctuary เขตสองไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ถึงตอนนี้มนุษย์ก็เริ่มรู้ตัวกันแล้วว่ามีมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดอยู่ด้วย ถึงจะยังไม่เคยมีใครใน God Sanctuary เขตสองฆ่ามันได้ก็ตาม เขาชื่อเหลยเฮิงหวู่ เขาอาจไม่ได้มาจากตระกูลใหญ่ก็จริง แต่ครอบครัวของเขามีวิชาที่พิเศษอยู่ มันถูกเรียกว่าทวนอัศนีศักดิ์สิทธิ์ ฉันเคยเห็นมันกับตามันแล้ว มันเป็นวิชาที่ทรงพลังจริงๆ เขาคือยอดฝีมือระดับแนวหน้า และยังไม่ได้เข้าร่วมทีมหรือสังกัดไหน ฉันค่อนข้างสนิทกับเขา เดี๋ยวฉันจะใช้ความสัมพันธ์อันดีดึงเขาเข้ามาร่วมทีมให้เอง หวังอีฮังพูด หันเซินถามเกี่ยวกับเหลยเฮิงหวูอีกหลายคำถาม หลังจากฟังแล้ว คนคนนี้เป็นหนึ่งในคนที่เขาต้องการมาเข้าร่วมทีมจริงๆ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจตามหวังอีฮังเพื่อไปชวนเหลยเฮิงหวูมาร่วมทีม หันเซินไม่สามารถฆ่ามังกรเกล็ดแดงได้ตามแผน เนื่องจากมันถูกช้างกินเข้าไปก่อน ดังนั้นเขาเลยต้องหาวิญญาณอสูรทีเร็กซ์ดวงอื่น โชคดีที่เหลยเฮิงหวูอยู่ในเมืองใหญ่ หันเซินเลยใช้โอกาสนี้เดินหาซื้อวิญญาณอสูรในตลาด สำหรับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kotorii Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะคะ และทุกๆคนสามารถเข้ากลุ่ม Facebook ได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ